สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของธรรมชาติของธุรกิจในทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจในโลกจริงหรือโลกเสมือนจริงก็ตาม สิ่งที่คุณจะต้องรู้คือธรรมชาติในธุรกิจทุกวันนี้มันเปลี่ยนเร็วค่ะ เพราะฉะนั้นการปรับตัวของผู้ประกอบการจึงสำคัญมากเลยแต่ก่อนที่เราจะไปปรับตัวนะคะ เราจะต้องมาดูพื้นฐานนะคะของความเป็นเจ้าของ หรือความเป็นผู้ประกอบการซะก่อนว่า ถ้าคุณคิดจะทำธุรกิจอะไรแล้วเนี่ย คุณต้องทราบใน nature ของคุณก่อนว่าคุณเป็นคนยังไง และธรรมชาตินิสัยของผู้ประกอบการแต่ละรายเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ การปรับเปลี่ยนปรับตัวในแต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน ซึ่งมันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นผู้ชนะเสมอไป ถ้าคุณมีการปรับตัวที่เร็ว มันก็ จะต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะคะ ว่าคุณจะเป็นผู้ชนะได้ก็ต่อเมื่อคุณอยู่ในเส้นทางการดำเนินธุรกิจของคุณ แบบมีองค์ประกอบที่ชัดเจนและครบถ้วนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ก่อนว่า โดยธรรมชาติไม่ว่าธุรกิจสมัยไหนก็ตามเนี่ย มันจะไม่มีธุรกิจใดเลยที่มันไม่มีแกลบหรือมัน perfect สมบูรณ์ซะทุกเรื่อง มันจะต้องมีช่องว่างอะไรบางอย่างที่ผู้ประกอบการจะต้องรู้นะคะว่าคุณมี gap อะไรที่ยังเป็นช่องว่างอยู่ และคุณสามารถที่จะนำอะไรเข้ามาเติมเต็มในช่องว่างนั้นเพื่อให้ธุรกิจคุณสมบูรณ์มากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามหมวยคิดว่าเราในทุกวันนี้ไม่ควรจะยึดติดกับความสมบูรณ์แบบนะคะ เพราะทุกวันนี้เราจะต้องปรับตัว ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามหรืออยู่ในลู่ทางไหนก็ตาม คุณสามารถที่จะเป็นคนที่ เป็นผู้ประกอบการที่ดีได้ แล้วก็สามารถที่จะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองได้ แต่คุณจะต้องมารู้พื้นฐานของความเป็นเจ้าของกิจการก่อนนะคะว่า มันเป็นพื้นฐาน nature เนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง อันแรกเลยนะคะ ผู้ประกอบการจะไม่ชอบอยู่ภายใต้บังคับใครค่ะ อันที่สองเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจเป็นหรือไม่เป็นก็ตามเนี่ยนะคะ ปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งและเป็นหัวใจของผู้ประกอบการก็คือเงินค่ะ ต่อให้คุณทำธุรกิจไม่เป็นน่ะ โดยเบสิกพื้นฐานคุณก็ต้องรู้แหละค่ะว่าเกมการเงินของคุณมันเป็นยังไง 3 คือไม่มี limit ของคำว่าผู้ประกอบการค่ะ 4 เลยนะคะก็คือไม่มีผู้ประกอบการรายใดนะคะ ที่จะยอมให้เงินของเขาลดลงค่ะ ไม่ว่าวิกฤตจะเกิดขึ้นกี่ครั้งในโลกใบนี้ก็ตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีโอกาสที่ซ่อนอยู่เสมอค่ะ แล้วก็ให้คุณรักษาสิทธิ์นะคะ ที่คุณจะเป็นผู้ประกอบการที่ไม่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาใคร รักษากระเป๋าสตางค์ของคุณ ไม่มีลิมิตในการที่คุณจะเป็นผู้ประกอบการก็คือสร้างความไม่จำกัดให้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็การที่คุณเนี่ยจะไม่ยอมให้การเงินของคุณหรือกระเป๋าสตางค์ของคุณลดลงแม้แต่วันเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หมวยขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการทุกท่านนะคะ ที่เราจะฝ่าวิกฤตไปด้วยกัน ในการที่เราจะไม่ยอมให้สิทธิมนุษยชนของเราเนี่ยสูญเสียไปกับสิ่งที่ไม่ควรจะสูญเสียนะคะ เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆรักษาสิทธิ์ของการเป็นผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็ตั้งมั่นในสิ่งที่เพื่อนๆสร้างคุณค่าให้กับผู้คนไปเรื่อยๆ แล้วก็ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่าอยู่กับที่ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ